เฮ้ยอิ่มจังเลยอะ
บีทาเก้นสิ มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิต คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
เต๋า ภูศิลป์อีกหนึ่งศิลปินที่คิวเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศไม่แผ่วเลย จะมีที่ไหนบ้างไปฟังกันค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ครับกับพี่มนแคนแก่นคูนครับพี่ก้านตองทุ่งเงินพี่แมนมณีวันแล้วก็เต๋าภูศิลป์นะครับไปมา2ประเทศนะครับผมแล้วก็พอปลายเดือนสิงหาก็ไปอังกฤษกับบิวจิตรชริยาสรุปเดือนที่แล้วไม่ได้อยู่ไทยเลยใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างแฟนๆที่นู่น
ก็น่ารักครับพี่น้องก็ให้การตอบรับแล้วก็มีการ มวลซืนสนุกสนานอยู่หน้าเวทีเขาก็ คิดฮอดคิดถึงกันนะเนาะครับเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้กลับไทยมาเป็น20ปีแล้วก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปเติมแรงใจให้กันและกันไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนแฟนๆก็ให้การตอบรับด้วยดีเสมอมาเลยครับ
แต่แบบเห็นบอกต้นปีหน้าเจ้าภาพจะจองอีกแล้วเจ้าเดิมเจ้าเดิมที่เพิ่งไปมา
ใช่ จ้ะ เจ้าเดิมใช่ครับก็คือพี่สาวครับก็คือพี่ยาเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยนะครับอยู่ที่
ค่ะ
เวลนะครับผมก็จ้างเต๋าภูศิลป์และก็บิวจิตรชริยานะครับวันที่7มกราคม2519เป็นต้นไปถึงวันที่
อืม
ประมาณ18นะครับก็มีการตองด้วยนะครับ
อ่าเป็นม่วนซื่นแน่นอนจะมีโชว์ร่วมกันไหมสามคนแบบ
ใช่ครับผม อาจจะมีโชว์ร่วมกันตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการ เตรียมเอกสารนะครับในการเดินทางครับผม
มกราคมที่จะถึงนี้แฟนๆที่ยุโรปเตรียมตัวฟ้อนกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย